บอลเชิญยิ้มติดโควิดหลังใกล้ชิดกลุ่มเสี่ยง ติดโควิดไปอีกรายสำหรับตลกชื่อดังบอลเชิญยิ้มหลังจากไปอยู่ใกล้ชิดกับกลุ่มเสี่ยงโดยเบื้องต้นมีแค่ตัวรุมๆไม่ไอไม่เจ็บคอโชคดีที่เจ้าตัวร่างกายแข็งแรงเพราะออกกำลังกายเสมอโดยบอลเชิญยิ้มได้แจ้งเรื่องติดโควิดผ่านอินสตาแกรมโดยได้ระบุว่าสวัสดีครับพี่น้องทุกคนพอดีผมได้ไปสัมผัสใกล้ชิดกับบุคคลที่อยู่ในกลุ่มเสี่ยงติดเชื้อโควิด สิบเก้า มาครับผมเองไม่ได้นิ่งนอนใจเลยเข้าไปรับการตรวจเชื้อผลที่ออกมาผมติดโควิด สิบเก้า ครับหลังจากนี้ผมกำลังจะเข้ารับการรักษาใครที่ร่วมงานกับผมระยะเวลา สิบ วันนี้รบกวนไปตรวจเชื้อกันด้วยนะครับขอโทษและขออภัยมาณที่นี้รักและห่วงใยทุกคนครับไม่โทษใครทั้งสิ้นเพราะไม่มีใครอยากให้เกิดครับโชคดีที่ผมไม่ไอไม่เจ็บคอแค่ตัวรุมๆไม่ต้องให้น้ำเกลือไม่ต้องใช้เครื่องช่วยหายใจดีนะที่ผ่านมาออกกำลังกายไว้เยอะขอบคุณทุกท่านที่เป็นห่วงครับ
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ